ของพี่เขาอ่ะ
ต้องบินไป
อ๋อเหรอเหรอ
อืมโอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูนะ
เออ
เจ็ดหกอะไรนะ
ครับ หกเจ็ด
เออเจ็ดหกหกเจ็ด
ใช่ไหมเจ็ดหกหกเจ็ด
มาสามตัว
เออ
ได้นะ
น้องมาสามตัว
น้องมาสามตัวน่ารักเชียวนะคะคุณผู้ชมส่วนวันนี้วันเสาร์ใช่ไหม
อืม ครับ
อ่า
เสาร์อาทิตย์แน่นอนชาบูหมูกระทะต้องมาแน่หาตัวช่วยรอไว้ก่อนเลยค่ะถ้าเกิดว่ากินแน่นๆพุงวันนี้น่าจะจัดมาโปรจุกๆเลยใช่ไหมคะ
รับรองค่ะจุกแน่นอนนะคะ วันนี้ไซมีปรากฏการณ์พิเศษเลยค่ะสำหรับวันเสาร์ซึ่งเป็น on air สุดท้ายนะคะ ที่จะได้ของแถมแบบจัดเต็มเลยค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ใครที่ดูมาละ ห้า ปี ยังเอาชนะใจไม่ได้ วันนี้ไซต้องเอาชนะใจคนที่ยังไม่โทรให้ได้เลยค่ะ กับโปรโมชั่นที่ปฏิเสธไม่ได้อยู่กับสองหนุ่มหล่อ สวัสดีคุณพ่อคุณลูกค่ะ
สวัสดีน้องทายครับ สวัสดีครับแฟนๆอมรินทร์วันเสาร์นะนี่วันนี้เฮียนะครับเฮียสเปซเอาของแถมมาให้นะครับวันเสาร์เลยนะ แต่ว่าวันนี้มีแค่ ห้าร้อยสิทธิ์นะครับอ่ะลูกหมดคิวแล้วลูกไปไปหาพี่เลี้ยงไปเดี๋ยวป๊าป๊าต้องรีบขายของกั้นหายใจก่อนขอบคุณมากเลยเอ้าวันนี้นะครับบอกก่อนเลยว่านอกจากจะขายไฟเบอร์และที่ทำให้ทุกคนเนี่ยพุงยุบกินผักห่างไกลมะเร็งลำไส้ใช่ไหมวันนี้นะครับเรียกว่าเฉพาะวันเสาร์เลย
ค่ะ
จะแถมหม้อใบนี้ใบละหกร้อยเก้าสิบเอาไป้ต้มชาบูคือต้องบอกว่าหลายคนบอกอ้าวขายไฟเบอร์ให้ผอมเนี่ยแล้วทำไมถึงขายหม้อให้ชาบูแบบนี้ก็กินชาบูจริงๆมันก็เป็นผักเหมือนกันถูกไหมก็กินแบบว่าเออเนื้อน้อยหน่อยอะไรก็ว่าไปเดี๋ยววันนี้แถมฟรีไปเลยนะครับซึ่งวันนี้เรากำลังพูดถึงไฟเบอร์น้องสาย
โอ อืม ค่ะ จ้ะ
คือต้องบอกตรงว่าไฟเบอร์เนี่ยหลายคนจะมี mindset นะครับว่าเห็นราคาและกล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบอะไรต่างๆใช่ไหมหรือสามร้อยเก้าสิบเลยถูกสุดแต่ของ AMADO ครับเราเป็นขาแรงขาใหญ่อยู่แล้วเราก็จะบอกว่าสองกล่องเนี่ยจากห้าร้อยเก้าสิบคือ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เราจะลดเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วเราก็จะพูดเสมอว่าจากซื้อสองแล้วก็แถมไปอีกสามแบบนี้นะครับกลายเป็นแบบว่าห้ากล่องเก้าเก้าเก้าหรือตกกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าซึ่งเราเนี่ยขายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับซึ่งต้องบอกตัวนี้นะครับพอเราขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใน TikTok ก็ขายดีอะไรก็ขายดีหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยววันนี้พูดเร็วนิดนึงเพราะโปรมันแรงมากนะครับทีมงานถ้าหยิบแคตตาล็อกทันไหมก็ไม่รู้ลูกนี่นะฮะอ้าววันนี้นะครับมาเลยนะครับนี่พอชงแบบนี้เป็น
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็น นะครับคือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลแล้วก็กระตุ้นการขับถ่ายคือกินไปปุ๊บนะวิธีการกินเนี่ยนับไปแค่เจ็ดชั่วโมงเข้าห้องน้ำแบบลื่นๆสบายๆเลยนะครับแล้วตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าพอมันไม่มีน้ำตาลเนี่ยก็จะสบายใจนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ครับไปดูผู้ใช้จริงเลยดีกว่าพี่จอห์นสันเทวินของเรานะฮะจากที่แบบว่าตอนที่เลิกเล่นละครเนี่ยโอ้เขาเรียกว่าพุงหลามเลยอ่ะคือผมก็เสียใจนะเพราะว่าเรารู้จักกับแกมาเนี่ยตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าใช่ไหมจนวันนี้เนี่ยนะครับก็ปาไปสี่สิบกว่าแต่กลายเป็นคนลงพุงที่แบบว่าเลอบ่อยเลอเหม็นเนี่ยนะครับแต่ทีนี้พอกินไฟเบอร์เยอะๆครับทุกวันนี้ครับนี่กลายเป็นเล่นเป็นคุณหมอเล่นเป็นตำรวจเพราะว่ามีซิกแพคแล้วนะครับเออแล้วก็หุ่นดีขึ้นแล้วภรรยาเนี่ยหลังจากที่แบบว่าเบื่อเบื่อนะกลายเป็นห่วงขึ้นมานี่ขึ้นไปลานเฮลิคอปเตอร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
ดูหล่อมากเลยแล้วทุกวันนี้เนี่ยเขาขายของดีขึ้นด้วยเพราะว่าพอเราดูหน้าตาดีขึ้นอะไรดีขึ้น smart เนี่ยครับก็ขายดีนั่นเองวันนี้ครับเอาอย่างนี้ง่ายๆไปเลยแล้วกันห้าร้อยสิทธิ์นะครับห้ากล่องเก้าเก้าเก้าที่เคยซื้อได้อยู่แล้วใช่ไหมวันนี้นอกจากจะแถมหม้อสุกี้ให้แล้วเนี่ยนะครับฟรีไปเลยหกร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยใครโทรทันนะครับห้าร้อยสายแถมเบิ้ลไปเลยเป็นซื้อห้าแถมห้าเป็นโปรแกรมห้าเดือนจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับแล้วได้หม้ออีกหนึ่งใบด้วยนี่คือนาทีทองของแท้นะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาได้เลยที่ หน หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับวันนี้ พี บี Fiber ของเราเป็นผักผลไม้สีม่วงบดจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในทีวีนะครับตกกล่องละเก้าสิบเก้ายิ่งกว่านาทีทองใน TikTok ต้องไปใส่ตะกร้าไปกด F กันอีกนะครับวันนี้สิบกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกินได้ห้าเดือนไปหากันทั้งบ้านเลยวิธีการกินคือกินก่อนนอนตื่นเช้ามาประมาณเจ็ดโมงเช้าเข้าห้องน้ำขวดเดียวพุงยุบนะครับแล้วกินต่อเนื่องเป็นประจำเนี่ยน้ำหนักก็จะลงอย่างมีความสุขนั่นเองรีบยิงมาก่อนเลยตอนนี้สายเข้าแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสายอย่างเป็นทางการครับเช็คชื่อเช้านี้ครับแฟนๆอามาโดนะครับลูกค้าประจำเนี่ยคือต้องบอกว่าทำไมต้องเน้นย้ำทำไมต้องขอแคตตาล็อกเพราะว่าขนาดลูกค้าประจำเนี่ยนะที่ได้แคตตาล็อกไปแล้วสามล้านครัวเรือนทั่วประเทศไทยครับก็ยังได้สิบกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้คือแบบว่าเราอัดโปรแรงอยู่แล้วใช่ไหมแต่วันนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าใครโทรในรายการก็เอาหม้อไปอีกหนึ่งใบนะครับรีบยิงมาก่อนเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ค่ะ
add ไลน์มาที่ แอท อามาโดนะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะน้องทรายคือตัวนี้มันเป็นเหมือนสิ่งที่เราเนี่ยอาจจะใช้ชีวิตไม่ได้ก็คือเราไม่สามารถกินผักหนึ่งตะกร้าได้แต่ตัวนี้ครับแก้วหนึ่งเนี่ยตามหลักโภชนาการนะครับได้คุณค่าตัวไฟเบอร์เนี่ยสูงถึงสามสิบห้ากรัมนะครับคือเกือบเท่าที่กระทรวงเนี่ยเขาเน้นย้ำเลยว่าคนไทยต้องกินสี่สิบห้ากรัมหรือเคี้ยวทั้งตะกร้าเนี่ยถึงจะได้สี่สิบห้ากรัมคือบางคนอ่ะต้องเป็นแบบว่ากินเหมือนเป็นสลัดโลใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้ครับจะทำให้เราเนี่ยกินผักได้แต่ละวันเนี่ยนะครับเกือบถึง
ค่ะ ถูกต้อง อืม ค่ะ ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับถามน้องสายตรงๆว่าทำไมตัวนี้มันถึงขายดีลูกค้าประจำถึงซื้อคะ
อืม จ้ะ เพราะว่าปลอดภัยค่ะคุณแม่ขาช่วงนี้หลายคนกังวลเรื่องยาใช่ไหมไซบูทามีนตัวนี้ไม่ใส่ค่ะ
อืม
ไม่มียากล่อมประสาทนะคะ
อืม
เป็นผักผลไม้บดกินแล้วคุณแม่พุงยุบแค่นั้นเลย
ใช่แล้วนะครับคืออันนี้ต้องบอกว่าเราใช้หลักการคือถ่ายออกมากกว่าเอาเข้า <coughs> คือปกติเนี่ยเรากินปุ๊บบางทีต้องไปวิ่งใช่ไหมแต่อันนี้นอกจากไม่ต้องวิ่งแล้ววิ่งแหละก็มีบ้างนะแต่ว่ามันจะเอาออกเยอะกว่าปกตินั่นเองนะแต่ว่าต้องจัดระเบียบวินัยตัวเองนิดนึงก็คือว่าพอตอนกินเนี่ยต้องนับไปเจ็ดชั่วโมงว่าตอนนั้นเราสะดวกเข้าห้องน้ำไหมแต่มันจะไม่บิดท้องไม่ปวดท้องนะครับแล้ววันนี้ครับอรุณอมรินทร์ครับเช็คชื่อกันรายการนี้จะๆเลยนะตอนนี้สายตีกันอยู่เนี่ยนะครับห้าสิบกว่าสายหนึ่งร้อยแปดสิบหกสิทธิ์แล้วนะครับเหลืออีกเท่าไหร่เอ่ยค้างไปแล้วอ่ะสามร้อยกว่าสิทธิ์นะสามร้อยสิบสองสิทธิ์สุดท้ายนะครับกับสองนาทีสิบหกวินาทีนะครับวันนี้ไปดูผู้หญิงบ้างตะกี้พี่จอห์นสันน่ะหลายคนก็จะบอกว่าก็เป็นดาราอยู่แล้วบางทีก็ไปกินให้บวมๆแล้วก็ลดนะเล่นละครยังทำได้เลยแต่คนนี้ครับนี่ไปดูคุณอ้อมครับสามสิบสองปีครับเขาเป็นคนตัวเล็กที่มีพุงเวลานั่งทีต้องเขมวจนบางทีปวดไมเกรนเพราะว่าเขมวเยอะๆแล้วมันเกร็งกล้ามเนื้อใช่ไหมทีนี้ครับไปกินไฟเบอร์ของเราครับแล้วก็ออกกำลังกายครับไปดูครับทุกวันนี้เซ็กซี่ขนาดนี้เลยนะแล้วก็มีแต่คนมาตามจีบนี่เห็นไหมโชว์หน้าท้องแบบนี้สบายเลยใครอยากพุงยุบนะครับใครอยากหุ่นดีวันนี้เป็นโอกาสเดียวเลยที่ปกติแล้วเนี่ยซื้อห้ากล่องเนี่ยก็คือจ่ายเก้าเก้าเก้าก็คือถูกอยู่แล้วตกกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากล่องหนึ่งกินได้ครึ่งเดือนสองกล่องเดือนหนึ่งนะกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่ก็คือถูกมากๆอยู่แล้วแต่วันนี้ครับใครโทรทันครับรับรางวัลไปเลยเบิ้ลไปเลยแบบนี้เพิ่งผลิตด้วยเก็บได้สองปีนะครับสิบกล่องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทขาดทุนทุกการสั่งซื้อแล้ววันนี้สนุกกว่านั้นแถมหม้อไปด้วยอีกหนึ่งใบนะเอาไปกินแบบว่าต้มยำเอามาทำอะไรก็ได้นะครับทำโจ๊กทำอะไรก็ได้นะครับต้มไข่ก็ได้โทรมาก่อนเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ค่ะ ถูก ค่ะ อืม อา ค่ะ เออ
add ไลน์มาที่ แอท อามาโดนะครับวันนี้คุ้มค่ามากๆเลยและที่น้องทรายถืออยู่ปกติเนี่ยน้องทรายเข้าร้านสะดวกซื้อซองแบบนี้ขายอยู่กี่บาทครับ
ค่ะ อา สามสิบเก้า บาทค่ะ
สามสิบเก้าบาทใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยห้ากล่องเก้าเก้าเก้าเนี่ยมันก็ตกกล่องอ่าซองหนึ่งก็คือแบบว่าเอ้ยยี่สิบ สามสิบบาทอยู่แล้วแต่วันนี้ใครซื้อโปรนี้ทันครับมันจะเหลือซองละสิบเก้าบาท
อืม เฮ้ย
คือประหยัดไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยตอนนี้ยิงมานะครับตอนนี้จะขอพูดช้าลงแล้วเพราะสิทธิ์ใกล้จะเต็มแล้วเหลืออีกแค่หนึ่งร้อยกว่าสิทธิ์สุดท้ายนะครับและนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นขั้นสุดท้ายแย่งโทรกันนิดนึงให้ดูเต็มตานะครับทุกคนเคยเสียเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้แค่ห้ากล่องย้ำว่าปกติได้แค่ห้ากล่องใน TikTok ตกกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ขายดีอยู่แล้วแต่วันนี้ครับเช้าเสาร์อรุณอมรินทร์มีแต่ความสุขมีแต่เรตติ้งสูงๆให้มีแต่รอยยิ้มจะได้ไม่เบื่อขี้หน้ากันเนี่ยนะครับเอาไปเลยเป็นห้าแถมห้าไปเลยเป็นสิบกล่องตกกล่องละเก้าสิบเก้าแล้วรับรางวัลไปด้วยเป็นหม้อสุกี้หม้อชาบูเอาไปเป็นส่วนตัวนะเข้าโลตัสเข้าบิ๊กซีไปซื้อเนื้อสไลด์หมูสไลด์มาจุ่มนะกินให้มัน slender แล้วก็ขับออกไปกินเจ็ดชั่วโมงขับออกไปโทรมาก่อนเลยครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ค่ะ
ไลน์ แอด AMADO ครับสุดท้ายนี้ขอความรุนแรงนิดหนึ่งปกติแล้วลูกค้าประจำเนี่ยขนาดแถมหม้อนี่ต้องไม่ลดราคาแล้วนะเก้าเก้าเก้าก็ถือว่าถูกอยู่แล้วครับใครถือบัตรใบนี้เบ่งไปเลยครับลดไปอีกร้อยหนึ่งรีบใช้สิทธิ์เลยครับเหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้หมดนี่เลยนะสำหรับสมาชิกสามล้านคนทั่วประเทศนะครับสิบกล่องเก้าเก้าเก้าสมาชิกเหลือแปดเก้าเก้าแล้วรับหม้อไปด้วยอีกหนึ่งใบนะครับโทรมาก่อนเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ
ค่ะ
add ไลน์มาที่แอด AMADO นะครับสุดท้ายนี้นี่ให้ดูก่อนนะทิ้งท้ายกันไปนะครับยังทันนะครับขออีกห้านาทีหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็โทรได้เลยอีกหนึ่งร้อยหกสิบสายสดๆตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าสายสดๆนะครับยังได้แน่นอนนะครับน้องทรายฝากหน่อยนะจ๊ะ
ได้เลยเอาเป็นว่ารีบโทรมาแล้วกันเพราะว่าให้จองสิทธิ์ได้ด้วยสตางค์ยังไม่จ่ายไม่เป็นไรนะคะคุณแม่วันนี้ใครกังวลเรื่องของพุงยุบนี่คือความพุงยุบที่ปลอดภัยเพราะใส่ย้ำอีกครั้งไม่ใส่ไซบลูทามีนค่ะไม่มียากล่อมประสาทกินแล้วพุงยุบและไม่โยโย่ค่ะวันนี้ห้ากล่องแถมฟรีอีกห้ากล่องแถมหม้ออีกหนึ่งใบทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นโทร รายการค่ะ แล้วจองเลยที่เบอร์หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ ไลน์ แอด AMADO ค่ะวันนี้ขอบคุณโปรโมชั่นจากพี่เชันค่ะและช่วงนี้กลับเข้าสู่รายการค่ะ
ขอบคุณคร บ
บอกเลยว่าไฟเบอร์ที่บ้านยังไม่หมดแต่จะกดโปรนี้เพราะอยากได้หม้อ
โอ้
<laughs> เอ้าก็ยังไงมันต้องกินอยู่แล้วอะไหนเราจะ
ชาบู
อืม
หมูกระทะชาบูส้มตำยำมันก็ต้องเอาออกให้หมดพี่
ห้า
ครับเอออ่ะพูดถึงเรื่องกินไฟเบอร์เยอะๆอยากจะพาไปดูน้องตัวนี้หน่อยครับพี่กิ้งน้องกะปิปลาร้า
ต้น คาปิบาร่า
คาปิบาร่าหรือว่าน้องหนูยักษ์ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวโอ้ยเคี้ยวหญ้าสบายใจอากาศร้อนอากาศเย็นน้องไม่สะทกสะท้านแล้วเขาจะชอบมากเวลาคุณไปเกาคางเขาเขาจะแหงนหน้าให้คุณเกาอย่างเงี้ยแล้วก็โชว์ให้เห็นฟันฟันหนูสองซี่เขาว่า
เออ เขาให้เราจับได้ใช่ปะ
เอ้ยน้องเหรอถ้าอยู่ในกรงอ่ะจับไม่ได้อยู่แล้วเออแต่ว่าเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็เล่นกับเขาได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะดูความน่ารักของน้องพร้อมกันเลยส่วนวันนี้เราสามคนลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันหกโมงตรงเหมือนเดิมสวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Capibara, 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 Это зверек реально крутой, это бро капибара бой.